เอาอีกแล้วคนถามมาอีกแล้วนะครับไอเตี้ยหมาแหงนมันเอาอีกแล้วมันถ่ายคลิปติดสติ๊กเกอร์ AZC โมอีกแล้วจะบอกอย่างนี้ครับอย่าไปสนใจมันมากใครที่อยากรู้ว่าวันวัน City พันเนี่ยผมทำอะไรบ้างแล้วทำไมมันต้องทำแบบนั้นแล้วหลักการสมองเนี่ยถ้าจะคิดว่าร้านไหนน่าทำอู่ไหนน่าทำเราดูกันที่สถิติวันนี้ผมจะมาบอกว่า City พันเนี่ยวันๆเราทำอะไรบ้างแล้วทำไมไอ้นั่นเนี่ยไม่เรียกไอ้นั่นยังดีเกินไปนะทำไมมันต้องมาคอยเกาะขาเกาะแข้งผมหาแสงตลอดมาดูวันๆมีอะไรบ้างนี่เอาวันนี้นะนี่เช้าวันจันทร์เวลาบ่ายสองเมื่อเช้าออกไปแล้วสามคันอ่ะให้ออกไปสองคันก็ได้อีกคันนึงจอดจูนอยู่สองแล้วนะสามวันจันทร์บ่ายสองนะสี่ สี่นะ ห้า หก เจ็ด อันนี้ จี อี ไม่เกี่ยวโหข้างในเพียบเจ็ดคันเลยนะเจ็ดคันสำหรับ City พันนะคลิปนี้ดูให้จบนะเดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าวันๆในรถมันเยอะเนี่ยเขามาทำอะไรกันแล้วน้าเนี่ยเดี๋ยวรวมให้ดูเลยตั้งแต่เปิดร้านมาน้าทำไปกี่คันเมื่อกี้อะไรเจ็ดแล้วใช่ไหมแปดแปดนี่ดูลูกค้าข้างในนู่นโอ้โหรอกันสบายสบายตากแอร์กินหนมนะเวลาลูกค้าก็มาที่เนี่ยเขาก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะเรื่องแต่งรถนะนี่นี่นี่รถขนของประจำอู่ไม่เกี่ยวเก้า สิบยังไม่หมดด้วยยังไม่หมดนะเดี๋ยวพาไปดูงานเครื่องอยากเห็นแบบแอคท่าประกอบเครื่องใช่ไหมตีสองตีสามดีดดีดผ่อนไม่หลับไม่นอนใช่ไหมเดี๋ยวไปดูว่างานเครื่องเนี่ยน้าแจ่มแม่งเป็นเจ้าของอู่แล้วใครเป็นคนทำเครื่องแม่งสุดแค่ไหนเดี๋ยวไปชมแปดแล้วใช่ป่ะมาดูเก้า สิบเนี่ยแล้วมาดูงานเครื่องที่เนี่ยเขาทำกันยังไงนี่เห็นไหมนำเข้าจากอิตาเลียดูเปิดชุดใหญ่มาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นี่เปลี่ยนสายพานใสๆกิ้ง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 นี่เปิดหมดเปิดนี่ประกอบไปนะมานี่เฮ้ยโอ้โหมึงรีบปิดไปไหมกูจะโชว์ความใสอ่ะไม่เห็นความใสเลยปิดไปแล้วอันนี้จากปาตริโก้นำเข้าจากปาตริโก้ดูใสๆคือมันไม่ได้ทำแบบสองอาทิตย์คันหนึ่งเดือนหนึ่งคันหนึ่งสองคันแล้วก็ ถ่ายคลิปแบบแอคทรงช่างเพิงหมาแงนนี่โอเคยังเนี่ยยังไม่หมดอ่ะดูดูแบบประกอบเครื่องหน่อยไหมอันนี้นี่นี่นี่มือหนึ่งกูนี่นี่ช่างกูกูไม่ใช่ช่างกูเป็นเจ้าของกูไอ้นี่ช่างช่างกูคนนี้อ่ะดูดูเครื่องนี่ดูดูนะที่หายไม่ใช่แบบตกกลางคืนนั่งยองยองนี่ทำประกอบทำทรงไม่ใช่สิบแล้วนู่นสิบเอ็ดต่อยังไม่หมดอ่ะนี่ ยังไม่หมดนี่นู่นมึงดูเขาเลื่อนอย่างงี้นี่วันๆนี่ กูทำวันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แบบเดือนหนึ่งสองคันแล้วมาโม้แล้วมึงดูรอกันอีก นี่จอดปากกล้วยอีก โอ้โห เพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับผมทำงานกันเนี่ยผมมีทีมช่างแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์อ่ะเราก็รู้อยู่แล้วแต่ละคันผมนะรถคงรถแข่งเนี่ยคุณเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยแชมป์ประเทศไทยเนี่ยแชมป์ประเทศไทย City พันผมจะวิ่งแปดเพราะนั้นทำความเข้าใจกันนิดนึงนะพวกเรา มานี่นี่อะไรเนี่ยใช้กันเยอะไม่ใช่เบิกนี่แท้หมดอะไรสต็อกนี่แท้หมดเครื่องซิ่งดูข้อมือมือนี่มานี่เครื่องนี่แต่ละตัวเห็นไหมของเนี่ยรอกันเนี่ยรอไม่ใช่แบบไอ้มาทำซ้ำเหมานี่อะไรเนี่ยพันทั้งนั้นพันเดโบงั้นนี่ฝาสูบซิ่งฝาสูบซิ่งของไม่ใช่แบบเฮียไก่กานี่มีเปล่าเครื่องมือพวกมึงพวกนี้มีเปล่า มีเปล่าเครื่องนี้มึงมีเปล่ามีเปล่าติงตองยังไม่หมดนะอันนี้ไม่เกี่ยวนี่งานเทอร์โบอีกคันนึงเห็นไหมนี่งานเทอร์โบนี่งานเครื่องซิ่งเฮ้ยลืมลืมเมื่อกี้เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวแม่งขับมาอีกคันนึงมาอีกยังไม่หมดกูบอกแล้วนี่มา ต่อยคันไม่ใช่การแสดงไม่ได้ตัวแสดงแทนไอ้ของจริงเอ้ายังไม่ทันขาดคำมาอีกแล้วโอ้ยเข้าใจกูยังเมื่อกี้เท่าไหร่เลยวะจำไม่ได้ยังไม่หมดมานี่ยังมีอีก นี่อู่เป็นอย่างนี้อ่ะซิตี้อ่ะนี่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 งานสีคันนี้ชนมานี่เท่าไหร่แล้ววะท่านผู้ชมจำได้ไหมสิบกว่าแล้วอ่ะนี่นี่ชุดใหญ่ของเรานี่คันนี้สวยๆเลยคันนี้ทำกับเราทั้งคันดูวันนี้มาซ่อมเก็บงานนี่ส่วนหนึ่งยังมีอีกอู่ยังไม่หมดเร็ว เฮ้ย นี่ยังมีคันนึงอีกโอ้ยมีไหมซิตี้โอ้ยอ้าวหมดแล้วงั้นเดี๋ยวกลับไปหน้าร้านเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้แต่งสวยมีอะไรบ้างไปอ่ะเป็นไงเมื่อกี้นะทวนแล้วนะนับได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดคันนะเว้ยวันนี้วันจันทร์ไม่ต้องพูดเยอะนี่ดึกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คืนวันศุกร์ศุกร์ที่ผ่านมากลับกันตีสี่ครึ่งนะสำหรับงานของ AZC อ่ะเดี๋ยววางก่อนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าวันนี้รถที่ออกไปแล้วนะเรามีอะไรบ้างอ่ะตอนนี้กี่โมงเนี่ยอ้าวนาฬิกาถอดแล้วเมื่อกี้ไปตีแบตมาสี่ทุ่มกว่ายังเหลืออีกสี่คันมีใส่เบรกแท้อินสปีดมีใส่เบรก เอ พี มีชุดไล่ข้างแล้วก็มีจูนซึ่งวันนี้เมื่อกี้จูนจบไปเนี่ยเทอร์โบซิ่งไอราคาโปร สองหมื่นห้าพัน พร้อมจูนหนึ่งร้อยแปดสิบม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบม้าอ่ะส่งไปแล้วแล้วก็สเต็ป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยรู้สึกประมาณสี่คันงานจูนงานจูนเดือนนี้ผมมีโปรฟรี dyno ให้นะซิตี้พันนะแต่ผมไม่ลดนะไอที่แบบถูกๆไม่มียังคง หกพันห้าร้อย เหมือนเดิมอยากได้ของดีก็จ่ายมานะครับแล้วก็ล้อแม็กยางอ่ะคันนี้ขอบสิบห้าอ่ะขอบสิบห้าออกไปสองคันขอบสิบหกอีกคันหนึ่งอ่ะอันนี้ชุดแต่งลิ้นหน้าบันไดข้างหางหลังโอ้แล้วคันนี้คันนี้ล้อ Spoon ล้อ Spoon คันนี้จัดเต็มเหมือนกันมีบงมีเบรกอ่ะช่วงล่างสตับปรับเกียวที่เห็นเนี่ยเฮดไดอีโคนี่หมื่นสี่เก้าเนี่ยพูดเลยผมบอกเลยไม่เคยปิดแค่นี้พอไหมนะครับที่เห็นนะทั้งหมดลองดูแล้วกันส่วนไอ้แบบทำหูหม้อน้ำอันเนี้ยวันหนึ่งเป็นสิบคันอยู่แล้วทำหนึ่งคันนะสิบนาทีเสร็จหูหม้อน้ำมารอเลยส่วนท่อถ้าไม่มีคิวนะมาถึงจอดปึ้งทำเลยใส่ท่อ AZC ตรงรุ่นซิตี้สามนาทีกลับบ้านส่วนอยากเห็นภาพสวยๆว่าวันหนึ่งมีอะไรบ้างคุณต้องไปตามในช่องทางอื่นแต่ตรงนี้ดูได้คลิป on ทุกวันเพราะนั้นนะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปในเรื่องของสถิตินะคำนวณง่ายๆแล้วกันซิตี้พันผมทำมาห้าปีวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเอายี่สิบคันผมขอแค่ห้าคันนี่เอาส่วนน้อยเลยนะเฉลี่ยให้น้อยๆเลยวันละห้าคันหนึ่งปีเท่ากับผมทำไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคันผมทำไปห้าปีเท่ากับผมทำซิตี้พันไปเนี่ยเกือบ หมื่น คันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเล็ดลอดคิดไม่ทันหลงไปจอดที่อื่นเป็นเรื่องปกติแต่ AZC แก้งานอู่อื่นมาไม่รู้เท่าไหร่ผมเคยไหมถ่ายติดสติ๊กเกอร์อู่อื่นไม่จำเป็นพวกกระจอกก็ทำกันไอ้วิธีแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ราคากับไอ้คลิปประเภทนั้นมากนะครับรถเราเงินเราอย่าพลาดเป็นเหยื่อโซเชียลนะครับแล้วปิดท้ายฮะสาระน่ารู้จากน้าแจ่มเช่นเคยวันนี้ขอนำเสนอนะครับคติสอนใจน้ำปลาตามือใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากเค็ม